กองบัญชาการกองทัพไทยกับงานส่งเสริมการเกษตร สวัสดีครับ มาติดตามงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานพัฒนาภาคสองกันครับ เมื่อวันที่ สามสิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตในโครงการโคกหนองนาโมเดล ดำเนินการนำเศษฟางมาห่มดินในพื้นที่หนึ่งไร่พอเพียง และพื้นที่ดินในบ่อเลี้ยงกบ เพื่อเป็นการป้องกันการระเหยของความชื้นอยู่ในดิน อีกทั้งเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน เฮ็ดให้ดินมีความสมบูรณ์ในพื้นที่ระเบิดพี่น้องครับ ณ ศูนย์เรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง บ้านโคกพัฒนาหมู่ที่ สิบสาม ตำบลไร่ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสครับ